สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพรักนะครับทั้งพระคุณเจ้าพระสังฆราชบรรดาพระสงฆ์ซิสเตอร์นักบวชและพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ผมก็ได้รับติดต่อให้มาพูดเกี่ยวกับบ้านเณรใหญ่ แสงธรรมโอกาสครบ50 ปี ในปีนี้นะครับปีนี้ก็ 2565 ก็ 50 ปีนะครับ ผมเป็นศิษย์เก่าของบ้านเณรใหญ่แสงธรรมรุ่นแรกนะครับคือรุ่นที่ 3ก็ มีชีวิตอยู่ ในบ้านเณรใหญ่ 6 ปี ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเณรใหญ่แสงธรรมก็ดีมากเลยเป็นโอกาสสำคัญในการใช้ชีวิตที่นั่นได้เรียนได้ฝึกฝนได้ฝึกหัดอะไรต่างๆแต่วันนี้ผมจะไม่ขอพูดบรรยากาศอะไรตอนนั้นแต่อยากจะพูดถึงความคิดรู้สึกนึกคิดของผมที่ คิดว่าบ้านเณรใหญ่เนี่ยควรที่จะ มีรูปแบบลักษณะพิเศษไม่ใช่วิทยาลัยไม่ใช่สถานศึกษาแบบมหาลัยทั่วไปไม่ใช่นะครับแต่ว่าบ้านเณรใหญ่แสงธรรมเนี่ยคือสถานที่ที่ใช้ ฝึกฝนอบรมแล้วก็ให้การศึกษาความรู้ทั่วไปด้วยกับ บรรดาผู้ที่เตรียมตัวเป็นบาทหลวงเป็นพระสงฆ์ในศาสนาคาทอลิกนะครับ ดังนั้นเอง การ ฝึกฝนอบรมในบ้านเณรใหญ่จึงไม่ใช่เรื่องของการเรียนรู้เท่านั้นไม่เรื่องของการเรียนเพื่อรับปริญญาตรีปริญญาโทเรียนวิชาต่างๆมากมายเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญก็คือต้อง ฝึกฝนอบรมคือเรียนมีสองอย่างนะครับเรียนให้รู้นะครับเรียนให้รู้รู้เรื่องราวต่างๆรู้ความเป็นจริงในปัจจุบันในโลกนี้รู้ความรู้และก็ทฤษฎี ต่างๆของโลกนี้ด้วยในเวลาเดียวกัน เมื่อรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ย ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อจะได้ไปประกอบอาชีพอย่างนู้นอย่างนี้เป็นทนายเป็นนู่นเป็นนี่ไม่ใช่แต่เรียนรู้เพื่อจะได้ให้เกิดความรักที่แท้จริงนะครับที่ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าการที่เราจะเรียนรู้เนี่ยมันเรียนได้ทั้งนั้นแหละที่มหาลัยไหนเราก็เรียนได้นะครับเรียนรู้ แต่ว่าการที่เราจะทำให้ความรู้นั้นกลับกลายมาเป็นความรักและก็แสดงออกมาเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะต้องทำหน้าที่ ที่จะต้อง อยู่ในสังคมเพื่อทำให้สังคมนี้นะครับได้รู้จักความรักที่แท้จริงเนี่ย อันนี้สำคัญเพราะนั้นบ้านเณรใหญ่จึงต้องสอนให้ เณร ที่จะเป็นพระสงฆ์ในอนาคต ได้มีความรู้เพียงพอ และก็ในเวลาเดียวกันความรู้เพียงพอในเรื่องต่างๆนั้นเพื่อจะเกิดความรัก และเขาถึงจะใช้ ความรักนั่นเองออกมาเพื่อจะได้ทำหน้าที่ของพระสงฆ์ที่แท้จริงก็คือการ เทศสอนประกาศข่าวดี การนำความรักของพระเยซูเจ้า ซึ่งเป็นความรักที่แท้จริงความรักของพระเป็นเจ้าเนี่ยไปยังผู้อื่นนะครับจะด้วยวิธีการใดๆนั้นก็แล้วแต่ผู้ที่รับผิดชอบผู้ที่อยู่ในวงการ การศึกษาบ้านเณรใหญ่ถ้าเราไปเน้นเพียงเรื่องความรู้อย่างเดียวเรื่องหลักสูตรจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ไอ้ส่วนของการ อบรมที่จะให้เกิดความรู้กลายเป็นความรักที่แท้จริงเพื่อจะได้มีชีวิตจริงๆของบุคคลที่เป็นความรักนั้น มันก็จะน้อยถอยลงไป <laughs> แล้วมันก็จะไม่ balance ไม่สมดุลนะครับ ต่อไปการทำหน้าที่ ที่จะต้องเป็นพระสงฆ์เนี่ยมันก็ จะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะสิ่งสำคัญที่ในความคิดของผมจากประสบการณ์เป็นอย่างนี้ผมบวชมา42 ปีแล้วมันก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น จึงอยากจะฝากทุกท่านเลยนะครับฝากตัวเองด้วยที่เป็น ผู้หนึ่งในสมาชิกของ สภาสังฆราชเนี่ยว่าเราจะทำยังไงให้บ้านเณรใหญ่ของเราเนี่ย ครบ50 ปีแล้วเป็นสถานที่ที่เรียนรู้เพื่อเกิดความรักที่แท้จริง ตามจิตอารมณ์ของพระเยซูเจ้า เพราะว่าเราจบแล้วเราไม่ต้องหางานทำนะเรามีงานทำอยู่แล้วงานของเราคือการประกาศพระเยซูนะครับเพราะฉะนั้นขอทุกๆท่านนะครับ ช่วยกันคิดต่อช่วยกันทำและช่วยกันเพื่อให้เกิด คุณภาพที่ดีสำหรับบุคคลที่จะเป็นพระสงฆ์ต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับเป็นผู้นำเป็นผู้ประกาศเป็นประกาศกของพระเป็นเจ้านั่นเองนะครับ ก็ขอพระเป็นเจ้าขอพระองค์ประทานพระพรให้กับทุกๆท่านเลยนะครับได้มีส่วนในการทำให้สิ่งนี้สำเร็จและเป็นไปครับ